โพสต์ล่าสุดเจิ้งส่วงอยู่ต่อหรือไป นางเอกดังเคลื่อนไหวหลังถูกจีนปรับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทฐานเลี่ยงภาษี จากกรณีดังเจิ้งส่วงนะครับถูกทางการจีนตรวจสอบการฉ้อโกงภาษีนะครับกระทั่งล่าสุดนะครับสรรพากรเซี่ยงไฮ้ได้ตรวจสอบพบว่านะครับเจิ้งส่วงนะครับมีความผิดโทษฐานหลีกเลี่ยงภาษีจริงทำให้มีโทษปรับหนักถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านหยวนนะหรือราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทไทยจากการเลี่ยงภาษีและไม่แจ้งรายได้ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนอกจากนี้นะครับเจิ้งส่วงเนี่ยยังโดนคณะกรรมการกำกับดูแลการออกอากาศของจีนเนี่ยถอดออกจากรายการและสั่งห้ามนะครับโปรดิวเซอร์จ้างงานเธอในอนาคตอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจิ้งส่วงยังทำสัญญาหยินหยางในซีรีส์เรื่อง A Chinese Ghost Story ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยดังนั้นซีรีส์เรื่องนี้นะจะถูกระงับการฉายทันที เนื่องจากว่าทีมผู้ผลิตและเจิ้งส่วงนะครับละเมิดระเบียบข้อบังคับในการจัดสรรงบประมาณการผลิตในเรื่องการจ่ายค่านักแสดงรวมถึงการปลอมแปลงเอกสารอีกด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับสัญญาหยินหยางคืออะไรนะครับสัญญาหยินหยางคือการทำสัญญาขึ้นมาสองฉบับระหว่างทีมซีรีส์และนักแสดงโดยฉบับหนึ่งนะจะลงค่าตอบแทนที่จ่ายจริงอีกฉบับหนึ่งจะลงค่าตอบแทนที่ต่ำกว่าที่จ่ายจริงเพื่อใช้ในการยื่นภาษีทำให้เสียภาษีได้น้อยลงซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับล่าสุดนะครับเจิ้งส่วงได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกและออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเธอขอโทษและยอมรับผิดตามที่ถูกกล่าวหานะครับแล้วก็บอกว่าฉันรู้สึกผิดเป็นอย่างมากฉันได้ให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบหน่วยงานภาษีและฉันได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แล้ว และเธอยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเนื่องจากเธอเนี่ยขาดความรู้ทางด้านการเงินและความรู้ทางด้านกฎหมายนะฉันไม่ได้จ่ายภาษีอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดการจัดเก็บภาษีของรัฐนะครับส่งผลกระทบต่อทางด้านสังคมที่มันไม่ดีนะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับฉันขอโทษต่อสังคมและเพื่อนๆที่ห่วงใยฉันอย่างจริงใจนะกรมสรรพากรได้ตัดสินใจลงโทษตามกฎหมายฉันยอมรับผิดและตัดสินใจในครั้งนี้ออกมาขอโทษและสัญญาว่าจะจัดการปัญหาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องภาษีและจ่ายค่าปรับให้ตรงเวลาหลังจากที่ฉันเข้าวงการมานานนับสิบปีนะฉันรู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ระดับประเทศทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงในการเป็นนักแสดงและฉันรู้ว่าทุกย่างก้าวการเติบโตของฉันนะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศในฐานะที่ฉันเป็นบุคคลสาธารณะทุกสิ่งที่ฉันได้รับนะครับมาจากความสนใจของทุกคนฉันเรียนรู้บทเรียนในเหตุการณ์ครั้งนี้และฉันจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับสรุปนะครับเจิ้งส่วงนะครับออกมายอมรับทั้งจ่ายค่าปรับการหลีกเลี่ยงภาษีพร้อมยอมรับนะว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการและบอกว่าไม่รู้เรื่องกฎหมายและเชื่อว่าตอนนี้นะเธอกำลังอยากขอโอกาสในวงการบันเทิงและพร้อมแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นมานะแต่อย่างไรก็ตามนะในอนาคตต้องดูกันต่อไปว่าจะมีใครกล้าจ้างเธอหรือเปล่านะต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง